ความมั่งคั่ง ชื่อเสียงและอำนาจ ผู้ที่ครอบครองทุกอย่างบนโลกใบนี้ก็คือราชาโจรสลัดโกโรเจอร์ครับคำหนึ่งที่เขาพูดไว้ก่อนตายทำให้ผู้คนมุ่งสู่ท้องทะเล
สมบัติของฉันเหรอ ถ้าอยากได้ก็เอาไปสิ ไปหาเอาเลย ฉันเอาทุกอย่างบนโลกไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว
แล้วชายหนุ่มทั้งหลายก็มุ่งหน้าไปยังแกรนด์ไลน์เพื่อไล่ตามความฝัน โลกได้เข้าสู่ยุคสมัยของโจรสลัดแล้ว
จะจ่ายแพงกว่าไปทำไมในเมื่อคุณสามารถเติมและได้เพชรที่มากกว่า ขอแนะนำยาดาเกมเซ็นเตอร์ ราคาถูกปลอดภัยมีบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมได้หมดไม่สนลูกใครไม่ว่าจะเป็นเกม One Piece Bounty Rush Call of Duty Blue Archive หรือ Harry Potter Magic Awaken และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่เพจยาดาเกมเซ็นเตอร์ในลิงก์ใต้ description ได้เลย เติมได้ทั้งระบบ iOS และ Android เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ChinLi Channel นะผมอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวละครราชาโจรสลัดโกลดีโรเจอร์นะฮะก็ซึ่งต้องยอมรับกันตามจริงเลยนะว่านะ meta ปัจจุบันเนี่ยโรเจอร์สามารถกลับมาเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะมากนะผมคือฆ่าแหลกฆ่ากระจายเลยนะฮะเนื่องจากตัวละครแก้ทางอย่างอาคานะผมหรือตัวละครสถานะหลาย ๆ ตัวเนี่ยมันลดน้อยลงไปเยอะมากนะฮะหลงเหลือไว้แค่สถานะช็อตจากนิกานะผมกับไฟไหม้ของบิ๊กมัมเพียงเท่านั้นเลยนะฮะก็ถือว่าน้อยลงกว่าแต่ก่อนเยอะแล้วนะฮะ และตัวละครโรเจอร์เนี่ยยังมี damage ตอนต้นเกมเนี่ยที่แรงมากๆด้วยนะผมจาก trait ของตัวละครเองนะผม ถ้าเกิดว่าเราไปเจอกับตัวละครที่มีพารามิเตอร์ buff นะผมไม่ว่าจะเป็น buff attack buff defense หรือ buff critical นะฮะจะทำ damage ใส่ตัวละครเหล่านั้นแรงขึ้นโดยทันที 30%โดยพื้นฐานนะฮะและนอกจากนั้นยังไม่พอนะผมยังมี skill หนึ่งนะฮะที่สามารถใช้ในการเก็บ stack ศัตรูได้ด้วยนะผมเก็บ stack attack นะผมแล้วก็สะสมได้ถึง 100%เลยนะฮะ และใน skill หนึ่งเนี่ยถ้าเราโจมตีโดนศัตรูนะผมลบ defense ศัตรูลง 10%ด้วยนะฮะคือตัดทั้งเกราะทำ damage แรงขึ้นเก็บ stack ได้ด้วยนะผมจาก skill เดียวนะฮะก็คือทำให้ตัวละครตัวนี้มันเหมือนมีเจาะเกราะภายในตัวเองนะฮะนอกจากนั้นยังไม่พอนะผมมีการซวนเซด้วยนะฮะถ้าเราโจมตีใส่ศัตรูเนี่ยที่มีเลือดมากกว่า 70%นะผมแปลว่าเราจะสามารถตีสวนใครก็ได้เป็นเวลา 10 วินาทีเลยนะฮะถ้าเราโจมตีใส่ศัตรูที่เลือดมากกว่า 70%นะผมมันน่าจะเพียงพอที่เราจะฆ่าใครสักคนได้เลยก่อนที่ซวนเซจะหมดนะผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะและตัวละครใน meta นะครับผมไม่ว่าจะเป็นสายวิ่งโหดๆอย่างคิดล้อที่มีการเก็บ stack defense นะผมโรเจอร์ก็สามารถที่จะฆ่าได้อย่างไม่ยากเย็นเท่าไหร่นักนะฮะแค่ต้องหลบ skill ที่มันทำ damage แบบไม่สนใจลด damage หรือว่าทำ damage แบบไม่สนใจ defense นะฮะถ้าหลบสองอย่างได้ก็คือเราสวนกับตัวละครเหล่านั้นก็สามารถตายได้เช่นกันนะฮะรวมไปถึงตัวละครสายโล่สุดโกงอย่างนิกะเองก็ตามนะผม damage ของโรเจอร์ก็เพียงพอที่จะฆ่านิกะให้ตายได้อย่างไม่เสียเวลามากนักนะครับผมไม่ว่าจะมาจากการใช้ skill หนึ่งนะหรือว่าจะโจมตีปกติธรรมดานะผมแต่ที่ต้องระวังคือ skill หมัดบาจารังกันของนิกะเท่านั้นเลยนะฮะ เพราะว่า skill นั้นอาจจะทำให้โรเจอร์สู่ขิตได้เช่นกันนะผมแบบไม่ทันตั้งตัวนะผมและไม่สามารถลุกกลับมาสวนกลับได้นะฮะแต่ถ้าเป็นท่าอื่นของนิกาเนี่ยหรือว่ายังมีโอกาสที่จะลุกขึ้นมาสวนกลับได้นะผมเพราะตัวละครตัวนี้มี trait ถ้าเกิดว่าเราโดน damage มากกว่า 20% ขึ้นไปนะผมจะมีการเด้งเลือดสู้กลับขึ้นมา 30% ด้วยนะผมแปลว่าท่านนิกาเนี่ยไม่ได้อัพ damage มามากพอนะผมหรือว่าไม่ได้ใส่พวกเหรียญที่มันบวก attack เยอะมากพอนะผมก็อาจจะฆ่าโรเจอร์ไม่ตายก็เป็นไปได้เช่นกันนะฮะแล้วก็ทำให้โรเจอร์เนี่ยลุกกลับมาสวนกลับได้ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นใน meta ปัจจุบันนะผมการที่โรเจอร์สู้นิกะได้หรือไม่เนี่ยมันอาจจะขึ้นกับจังหวะแล้วก็ skill play ของผู้เล่นโรเจอร์เป็นหลักเลยนะฮะถ้าว่าผู้เล่นคนนั้นน่ะเข้าใจตัวละครโรเจอร์มากพอนะผมก็อาจจะกลายเป็นอันดับศูนย์ของตัวละครที่สามารถที่จะต่อกรกับนิกะในคลิปก่อนหน้าได้เลยนะผมเพราะว่ามี damage ต้นที่เยอะมากๆนะผมพร้อมกับเก็บ stack attack ได้ถึง 100% เลยนะฮะเยอะจัดๆนะผมพร้อมกับลด def ศัตรูได้ด้วยนะผมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยโรเจอร์ไม่จำเป็นต้องคุมกำเนิดนิกะขนาดนั้นเหมือนกับโซโลนะฮะเพราะโรเจอร์เนี่ยมี damage ที่รุนแรงอยู่แล้วในทุกช่วงเวลาของเกมนะผมไม่ว่าจะเป็นต้นเกมกลางเกมหรือ late game นะฮะถ้าเก็บ stack attack ได้นะผมต่อให้เป็นนิกะก็นิกะเถอะนะครับผมถ้าโดน damage ปาดเข้าเต็มๆแบบมี stack ก็น่าโยกได้เช่นกันนะฮะต่อให้นิกะจะมี buff defense แล้วก็ตามนะผมโรเจอร์ก็ยังสามารถที่จะปาดเข้าได้อยู่ดีนะฮะแต่ว่าก็อาจจะเสียเวลามากกว่าเดิมเยอะพอสมควรเลยนะฮะโอเคผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใน gameplay เลยแล้วกันนะผมว่าโรเจอร์ใน meta ปัจจุบันเนี่ยสามารถทำหน้าที่ของมันได้ดีแค่ไหนนะผมแต่ก็ต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าโรเจอร์ผมเนี่ยยัง5ดาวอยู่เลยนะผมอาจจะไม่สามารถโชว์ศักยภาพเต็มๆของตัวละครนี้ได้อย่างเต็มที่นะฮะถ้าเวล100มันน่าจะต้องโหดกว่านี้แน่นอนครับผมโอเคผมถ้าพร้อมแล้วเข้าไปดูกันในคลิปเลยครับ
ใครที่กำลังมองหาพื้นที่ในการซื้อขายแลกเปลี่ยน ID เกม One Piece Bounty Rush มาที่นี่เลยครับผม กลุ่มแอดเอกใจเกเรนะผมมีสมาชิกถึง 150,000 คนนะฮะ ต้องการซื้อขาย ID หรือ ID ดองเพชรนะผมไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS หรือ Android สามารถติดต่อไปที่แอดมินเอกพัฒน์จูจิตได้เลย รับรองปลอดภัย 100% ลิงก์อยู่ใต้ description นะฮะ ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้น
โอเคครับผมมาอยู่กับเกมแรกกันนะผมกับอาณาจักรดำนะผมฝั่งตรงข้ามมินิกาถึง2ตัวนะผมซึ่งเราเนี่ยเวลไม่ร้อยนะผมเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังตัวนิดนึงนะฮะจะไปรับ damage มากก็ไม่ได้นะผมโรเจอร์ใน meta เนี้ยอาจจะต้องเน้นแบบแนวเก็บ stack อยู่ข้างหลังอุ้ยมาถึงมันก็ปาดก่อนเลยโอ้โหตกมาเลยไม่ได้เล่นแนวหน้าแล้วฮะมาเล่นแนวหลังฝั่งตรงข้ามแทนละกันเอานิกะอย่างนั้นเหรอผมขอเก็บ stack ก่อนได้ไหมขอปาดสักทีนึงอ่ะไม่ทันตั้งตัวเจ็บอยู่นั่นน่ะเกือบครึ่งหลอดนะผมถึงว่าจะไม่มี stack ก็ตามนะฮะแล้วก็ขึ้นไปเล่นข้างบนฮะตอนนี้มี stack เดียวอันนี้ไก่คนนึงมันจะเสียเวลาดิจะเสียเวลาเดี๋ยวไอ้ข้างหลังกำลังจะชาร์จท่าสองเดี๋ยวโอ้โหบาจารังกันเลยเหรอพี่ไม่เก็บไว้ใช้แบบหลายๆตัวเหรอพี่เล็งผมเลยเหรอโอ้โหเดี๋ยวไม่เป็นไรครับผมเราได้เลือดสู้อยู่ขอหน่อยคามูซาลิมันเคาน์เตอร์โอ้โหเจ็บปวดหัวใจเสียเหลี่ยม <laughs> อีกแล้วนะฮะไม่เป็นไร damage เราแรงไม่ต้องกลัวฟันเข้าไปเอ้ย 2,000 กว่าเอ้ยแรงอยู่แรงอยู่ แรงอยู่เอ้ยมันเคาน์เตอร์โอ้โหลืมดู ไงใจร้อนไงเราไม่เป็นไรฮะตกเบาเลือดก็ดีครับผมคิดในแง่ดีนะผมขอเลือดนะนี่กะขอโอเคขอบคุณครับไปต่อครับผมไม่กลัวแล้วเราไม่เติมเลือดแล้วไงเด้งไปเด้งมาทั้งเกมไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ตานี้นะผมบิ๊กมัมมาฉีกขอดอนเข้าไปก่อนแล้วก็ปาดหนึ่งที มันไม่ perfect dodge ให้ได้ยังไงเนี่ยถามจริงโอ้โหอย่างดีจริงๆเลยอุตส่าห์ dodge เขาใส่ skill แล้วนะเนี่ยไม่เป็นไรครับข้ามบิ๊กมัมไปเลยแล้วกัน นิกะผมของง้างยัดหน้าไปสักทีเถอะมันเกินไปมันเกินไปฆ่าไปเลยแล้วกันดึงครับดึงครับนิกะ ดึงไปแล้วผมเอาธงคืนก่อนนะผมเหมือนข้างล่างมีประเด็นต้องไปช่วยไหมเนี่ยน่าจะต้องช่วยนะผมไปก่อนนะไปข้างล่างเลยติดบูทด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียเวลานิกะข้างล่างเรานะรอจังหวะดอนแล้วปาดเลยนี่คามูซาลีเรียบร้อยผมเก็บ stack ด้วยนะผมตัวไอ้เก็บ stack ง่ายๆนะผมเราลงไปปาดตัวนั้นก่อนนะฮะตัวที่ปาดจะยากหน่อยแต่พวกอมตะเยอะๆอย่างบิ๊กมัมเนี่ยก็อาจจะเก็บไว้ที่หลังๆเราแล้วกันนะผมรอมี damage ก่อนแล้วค่อยไปบวกแล้วกันนะฮะอ้าวโรเจอร์มาแบบนี้ขอถอยออกมาก่อนเลยเอ้ยมันไก่กะระยะพลาดไปนิดนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาคืนของแท้มันต้องอย่างนี้นี่ไงแตกไปซะโรเจอร์ต่อไปนิกะเหรอเลือดเต็มซะด้วยมี buff defense อย่างนั้นเหรอได้เลยไอ้ก็ง้างไปเลยแล้วกันตัวระเบิดไปซะแตกครับผม มาเลยครับนิกะตอนนี้เราพร้อมมากๆครับผมจะ late game กลางเกมต้นเกมคือ damage ก็จัดจานอยู่ คามูซาลีครับผมตอนนี้น่าจะ stack เต็มแล้วนะผมปาดยับยับเอานิกะมาอีกตัวมันจะบาจารังปะเนี่ยบาจารังปะเนี่ยผมหลอนบาจารังสุดแล้วนั่นไงเต็มๆนะผมเพื่อนเราโดนนะผมหน้าสั่นไปดิมาแล้วครับผมแชงก็มาเดี๋ยวสองตัวเลยเหรอสองคามูซาลีเอาเฮ้ยมัน bug dodge กระเด็นลงมาข้างล่างเลยมัน bug dodge เฉยโอเคลุกขึ้นมาใหม่โอ้ยมาโตะยากอย่ามาโตะโรเจอร์สู้ยากอยู่นะผม ตีไปก่อนให้ก่อหายแล้วกันนี่ไงเอาแชงตายพอดีสวยครับผมขอปาดสักทีโอ้โหมันเติมเกาะพอดียังก็ง้างเลยแล้วกันมันไม่โดนได้ยังไงครับเนี่ยก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยของสองเกมแรกนะฮะ มาอยู่กับเกมที่2กันบ้างนะผมกับด่านอาลองพาร์คนะผมที่ขาด3ตัวเลยนะฝั่งตรงข้ามมาดูกันว่าโรเจอร์จะปาดเข้าบ้างไหมนะฮะแต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าเราปาดโดนเนี่ย skill หนึ่งเราก็ได้เก็บ stack อยู่นะไม่จำเป็นต้อง knockback knockback อะไรเหมือนแชงนะผมก็อาจจะเป็นข้อดีของการเก็บ stack ง่ายของโรเจอร์ในอย่างใดอย่างหนึ่งนะผมเขาใช้ท่า2ไปแล้วนะผมใช้ท่า2เราก็มีโอกาสที่จะเข้าไปได้แต่ไม่ต้องระวังมากนะฮะการทืบอย่างนี้เดี๋ยวรอจังหวะแป๊บนึงเคาน์เตอร์สิเพื่อนจังหวะนี้คามูซาลีเข้าไปก่อนหนึ่งทีนะผมเก็บไป1 stack แต่ว่ามันเจ็บอยู่นะผมครึ่งหลอดไปแล้วนะฮะสำหรับนิกะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์อุ้ยบาจารังกันมาโอ้โห น่ากลัวน่ากลัวเดี๋ยวผมถอยมาก่อนนะผมถอยมาก่อนรอ skill หนึ่งแป๊บหนึ่งนะฮะโอ้โหคิงเอาเรื่องจัดๆนะผมไคโดด้วยนะฮะไปบุกฝั่งตรงข้ามแบบยับยับเลยนะฮะได้ธงรัวๆเฮ้ยได้ไหมเนี่ยจังหวะนี้อุ้ยมันช็อตโดนผมมันช็อตโดนผมแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นอย่ากระทืบนะอย่ากระทืบนะเอาเคาน์เตอร์โอ้ยเคาน์เตอร์มันโดนผมเฉยเลยคิงใจเย็นดิเดี๋ยวผมฆ่าให้ละกันแตกไปหนึ่งตัวแล้วก็โดนกระทืบเลยไม่เป็นไรครับเลือดเราได้กลับขึ้นมานะฮะไคโดมาช่วยนะผมคิดรอโดนไปเต็มๆนิกะลุกขึ้นมาไหมลุกขึ้นมาไหมผมง้างรอง้างรอเลยละกันเอาไม่โดนเฮ้ยมันโดน knockback ก่อนโอ้โหจบแล้วคิดรอใจเย็นดิขอปาดหน่อยหนึ่งทีโดนนิกะไปหนึ่งตัวนะ stack เริ่มเยอะแล้วนะผมเริ่มแรงแล้วนะฮะ ไหนตัวไหนจะมาดอดหลบมาก่อนจะโยนสายฟ้าเลยแล้วมาดิ นิกะโดนไปเต็มๆเกือบตายเอาเราติด boost ด้วยอย่างนี้ก็สวยเลยมาเดินมาเดินผ่านมาดอดแล้วก็ตายสิครับผมแรงแรงแรงติด boost อย่างนี้ของชอบเลยขอปาดเก็บ stack เอามันไม่โดน damage ไม่โดน damage ได้ไงไอ้นี่ มันเกินไปหรือเปล่าโดนหลบได้ไงมันเกินคนหรือเปล่าตายไปซะ killer เหรอฝั่งตรงข้ามมีประเด็นนะผมเดี๋ยวผมเดินอ้อมดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินนะฮะเดินอ้อมมาข้างๆบาจะลังกันไปแล้วหนึ่งตัว5ธงเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมอย่ามาโตชานะอย่ามายุ่งกับผมมานิกะเคาน์เตอร์พลาดใช่ไหมขอเลยแล้วกันจังหวะนี้เอาแต่คู่เลยนะผมนิกะ2ตัวนะฮะรีบไปโซนธงด่วนๆเลยนะผมแค่ยื้อเวลาก็พอมาเลยโซโล่ตีเข้ามาก็จบไปเป็นที่ร้อยผมสำหรับเกมที่2นะฮะ 5-0 ไปเลยนะผมสำหรับเกมนี้นะฮะผม มาอยู่กับเกมสุดท้ายกันบ้างนะผมกับด่านโอเนชิมะนะผมฝั่งตรงข้ามก็มีนิกา2ตัวอีกแล้วนะผมเยอะเหลือเกินนะนิกาขอโซนดูก่อนแล้วกันนะใครเข้ากลางอ๋อเป็นเลลี่นะแต่ธง2ไม่มีเราดึงให้ก่อนแล้วกันนะผม ดึงธง2ไปก่อนนะฮะแล้วค่อยดูว่าเราจะไปเล่นไหนต่อดีนะผมบุกมากไปก็ไม่ดีนะผมสำหรับโรเจอร์นะฮะถ้า stack ไม่มากพอนะผมรอ stack มากพอค่อยบุกอ้าวโซโลว่ะขอปาดเนียนๆก่อนหนึ่งทีอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่เลลี่ใจเย็นอย่าดึงอย่าดึงธงแตกไปเลยครับผมโซโลด้วยเฮ้ยโซโลเฮ้ยมันเข้มมันเข้มโซโลมันเข้มอุ้ยใคร โอ้โหนี่กะโยนสายฟ้าใส่ผม มันโดน knockback ไงฮะฝั่งตรงข้ามใช้บาจารังกันหรือยังนะไม่ชัวร์อ๋อใช้ไปแล้วขอคามุซาลีไอโซโลตายไปก่อนเลยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอ้าวเคาน์เตอร์แบบนี้แต่ skill ไม่มีอ้าวโหโดน knockback จากไคโดอีกนะผม attack หายหมดเลยอุตส่าห์เก็บมาตั้งนานนะโหนิกะเขามาดึงธงบุกธงเลยว่ะโอเคนิกะไปจัดการแล้วกันนะผมรอ cooldown skill หนึ่งแล้วก็เจ็บคามูซาลีเข้าไปโดนเต็มๆนะผมเจ็บอยู่นั่นน่ะเกือบครึ่งหลอดครึ่งหลอดไปแล้วตีธรรมดาตีธรรมดาเข้าไปก็ตายได้เหมือนกันนะผมนิกะต่อไปไอคนที่มันลบปั๊บผมเอ้ยโหคิงสวยครับสวยงามมากครับนึกว่าจะต้องถึงมือเอาลูกชายโอ้โหลูกชายผมตายไอ้คิงตัวนี้มันยังอาจฆ่าลูกชายผมเอสอย่าเพิ่งตายนะลูกกลับมาก่อน มาลุกขึ้นมาเฮ้ยไอ้ปาดเฉียวหลังเฉียวหลังต้องอย่างนี้คามูซาริเนี่ยเอ้ยตายไปซะเดี๋ยวมันมาของง้างแล้วยัดหน้าไปเลยเอามาทั้งกัปตันทั้งรองกัปตันก็แตกคู่ไปเลยนะผมเอามาเป็นคู่เหมือนกันนะแต่คู่เราชนะว่าเอาว่าข้างบนเป็นนิกะไม่หายไปสักทียันเหรอผมต้องขึ้นไปลบมันแล้วนี่ไงคามูซาริโอ้โห50,000 50,000นะผมติดคีแล้วติดบูทด้วยนะฮะโซโลเนี่ยอันตรายจริงๆนะจริงๆแต่เราติดบูทเราสู้ได้แหละฟันชุดเดียวเกือบตายนะผมโซโลกันตายเด้งเลยเอาดอทเอามาก่อนแล้วก็ตีให้ตายไปเลยละกัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโอ้มากันเยอะง้างกันยัดเลยโอ้โหมันเคาน์เตอร์ทันแต่โชคดีนะผมที่โดนเคาน์เตอร์นิกะนะไม่งั้นโดนบี้สมองแตกแน่นอนนะนี่ไงปาดคามูซาริไปเอาลูกชายมาลูกชายมาช่วยกันสู้กันเถอะฆ่าพวกมันโอ้โหแตกคู่เลยโดนคิงโฉบทีเดียวหายทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะฮะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวกลับมาใหม่นะผมน่าจะยังทันอยู่นะผมเหลือ30วิสุดท้ายนะเหลือแค่ธงกลางเลยธง2โดนเพื่อเราดึงคืนได้ขอฆ่าไอ้ไคโดก่อนปาดคามูซาริไปก่อนโดนเต็มๆเกือบตายมาจะเด็บเยอะแค่ไหนผมก็ไม่สนน่ะผมเจาะเกาะได้มาตีเข้าไปแล้วกันตายเด้งเลยฮะขอเลยไม่ให้แล้วก็ง้างเลยดอทแล้วก็ปั้มเข้าไปเต็มหน้านะผม3ธงไอ้รอไอ้ที่รอไปไหนโอ้โหไม่น่าเลยน่าจะปาดเข้าไปมันเลือดเต็มเลยนะผมติดบูทด้วยลุกขึ้นมาแล้วก็คามูซาริเข้าไปก่อนนะผมมีเคลื่อนเข้ามากันแล้วนะผมเราไปช่วยลูกชายดึงธงนะกันไว้เพื่อนกันไว้เพื่อน